ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน จินนี่นะคะ วันนี้จะมารีวิวเรื่องการทำวีซ่าของอเมริกาเนาะตัวเราเองทำวีซ่าเอง ไม่ได้ผ่านเอเจนซี่เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำยังไงบ้างสำหรับคนที่อยากจะทำเองโดยไม่ต้องไปจ่ายเงินเพื่อจ้างเอเจนซี่รวมถึงว่าวิธีการเดินทางไปสถานทูตตอนสัมภาษณ์เจออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย สำหรับคนที่กำลังอยากทำวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่า B1 B2 เพื่อจะไปที่อเมริกานะคะ หลักๆเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนอยู่แค่ว่าเราสมัครผ่านเว็บ ก็คือกรอกเอกสารออนไลน์ที่เป็นข้อมูลของเรา เสร็จแล้วพอได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องเอาเลขนั้นอะไปนัดวันสัมภาษณ์ ซึ่งมันก็จะเป็นอีกเว็บหนึ่ง พอมี 2 ขั้นตอนนี้ปุ๊บ แล้วเราถึงจะไปสัมภาษณ์จริงที่สถานทูต ซึ่งถ้าสมมุติเราผ่านวันที่เราไปสถานทูตอะเขาก็จะเอาพาสปอร์ตเราไปเพื่อจะไปติดวีซ่ากลับมาเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติยังไม่ผ่านในรอบนั้น เขาก็จะคืนให้เรามาวันนั้นเลย ก็รายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย ขั้นตอนแรกอะเรา search ไปใน Google เลย เดี๋ยวขึ้นให้ดู
เข้ามาแล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะไปสัมภาษณ์ที่ไหนกรุงเทพหรือว่าเชียงใหม่ใส่รหัสแล้วก็ start application
แล้วเราก็กรอกเขาเรียกว่า DS 160อะค่ะ หรือ DS 160 แนะนำให้กรอกเอง โดยหลักๆอะมันก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรา เช่น ชื่อนามสกุลที่อยู่อาชีพ ไปเมืองไหน ไปกี่วัน ตอนที่เราทำอะเรายังไม่ได้จองอะไรเลย วีซ่าของอเมริกา มันจะไม่เหมือนวีซ่าของเชงเก้นหรือยุโรปที่แบบเขาจะต้องให้จองตั๋วเครื่องบินหรือว่าจองโรงแรมไว้ก่อนของอเมริกา ไม่จำเป็นต้องจอง กดไปว่ายังไม่ได้จอง แต่ว่าเราก็บอกเขาคร่าวๆว่า คิดว่าจะไปเดือนไหน คิดว่าจะไปกี่วัน ที่พักที่อเมริกาเราก็ใส่ไปเป็นโรงแรมของเมืองที่เราจะไปพักเราก็search เอาเลยว่าน่าจะโรงแรมประมาณเลเวลนี้ที่ถ้าผ่านเราจะไปพักที่นี่ ยังไม่ได้เป็น plan เป๊ะๆก็ใส่ไปก่อนใน part ของการงาน ก็พยายามอธิบายไปเหมือนเขียนเรซูเม่เลย เราก็ใส่ไปตามจริงเราทำอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ทำที่ไหนที่ไหนบ้างมากี่ปี ซึ่งตรงนี้เราคิดว่ามันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ ของผู้สมัครเนาะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ต้องกังวลพยายามอธิบายว่างานของเราจะต้องจำเป็นต้องมีเราอยู่ที่บริษัทเนี่ยเราอะต้องกลับมาพบลูกค้าต้องไปประชุมต้องไปนู่นนี่นั่น เรามีความสำคัญยังไงกับทีมแบบถ้าทีมขาดเราไปเขาจะทำงานลำบากยังไง คือวีซ่าอเมริกาเขาบอกมาแบบนี้ว่าทางกงสุลจะมีความคิดในหัวว่าทุกๆคนที่มาสมัครอยากไปเป็นผีน้อยที่อเมริกา ดังนั้นหน้าที่ของเขาคือจะต้องคอยสกรีนว่าคนนี้ไม่ใช่ผีน้อยนะทำยังไงก็ได้ให้เขาอะเข้าใจและเชื่อเราจริง ๆ ว่าเราอะไม่ใช่ผีน้อยเราแค่จะไปเที่ยวแล้วเราก็จะกลับบ้าน หน้าที่เรามีแค่นี้เลยสมมุติเราได้รับหน้าที่ที่จะต้องคอยมาสกรีนผีน้อยออกจากกลุ่มคนอย่างเงี้ยเราจะถามอะไรบ้าง หรือว่าเราอยากจะเห็นเอกสารอะไรบ้าง หรืออยากจะอ่านอันไหนแล้วให้รู้สึกว่าแบบเออคนนี้ไม่ใช่ผีน้อย เออ คนนี้ดูแล้วไปแล้วน่าจะกลับมาอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยคือเคล็ดลับนะ หลังจากที่เรากรอกเอกสารทุกอย่างเรียบร้อย ต้องอัปโหลดรูปหน้าตรงของเราที่เป็นฉากพื้นหลังสีขาว1ต่อ1คมชัดเข้าไปใน DS 160 นะ วันที่เราไปสัมภาษณ์ เราได้ยินของคนอื่นเหมือนเขาถ่ายรูปเอง แต่ว่ารูปเขาอ่ะมันความคมชัดไม่พอ แล้วสถานทูตเขาบอกว่าไม่ได้ความคมชัดไม่ผ่านถ่ายรูปเองมาใช่ไหมคะ ต้องโดนไปถ่ายรูปใหม่ที่ตู้ ตรงนั้นมีตู้อยู่ 120 บาท เอาความชัวร์แบบเราก็คือไปถ่ายรูปที่ในห้างถ่ายที่ร้านบิ๊กคาเมล่านะ ก็บอกเขาว่าถ่ายรูปทำวีซ่าอเมริกาเขารู้เลย โอเค จากนั้นสมมุติเรากรอกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือไปจ่ายเงิน พอเราได้เลข มันจะขึ้นต้นด้วย AA เป็นรหัสของเราที่จะใช้ใน DS 160 นะ แล้วเราอ่ะก็เอาบาร์โค้ดเนี้ยไปสมัครอีกเว็บหนึ่งที่เป็นเว็บจองคิวนัดสัมภาษณ์กรอกใน DS 160 อันนึง สัมภาษณ์ไปกรอกอีกเว็บหนึ่ง
นี่ก็คือหน้าตาของเว็บที่เราจะสมัครเพื่อใช้ในการจ่ายเงิน แล้วก็ใช้ในการนัดสัมภาษณ์นะคะ
พอเรากรอกเข้าไปมันก็จะมีตั้งรหัส password คำถามกันลืม อันนี้แนะนำให้จดไว้เลย เพราะว่าทุกครั้งที่ล็อกอินมันจะถามทุกครั้งก็เป็นการเช็คใครลืมก็จะมีปัญหา หวังว่าทุกคนทำก็อย่ามีปัญหาเลยเนาะทำก็มีปัญหานิดนึง โทรไปหาสถานทูตขึ้นเบอร์ไว้ให้นะ เราจำไม่ได้นะเบอร์อะไร โทรไปหรือว่าอีเมลไปก็ได้นี้ตามนี้ เขาก็จะแนะนำเราอย่างเคสเราอะให้เปลี่ยนอีเมลใหม่เลย แล้วเขาจะ transfer ข้อมูลทั้งหมดของเราอะไปอยู่ใน Account ของอีเมลใหม่ บาร์โค้ดรหัสจาก DS 160 ที่เราบอกแหละ เพราะว่าตอนนี้เขามีกฎก็คือเลขอันนี้มันจะต้องตรงกับวันสัมภาษณ์ดังนั้นสองอันเนี้ยมันจะต้องเป็นชุดเดียวกัน พยายามอย่าให้มันมีปัญหาจดไว้อย่าลืม password อย่าลืมคำถามกันลืม เอาล่ะ เราจ่ายเงินแล้วใช่ปะเราก็เข้าไปกรอกว่าสัมภาษณ์วันสัมภาษณ์วันไหน ตอนจ่ายเงินนะปริ้นไปจ่ายก็ได้ปริ้นใบไปจ่ายที่ธนาคารแบบเก่า แต่ของเราใช้วิธีตัดจากบัตรเครดิตเลย เราทำวันอาทิตย์ แล้วพอเราเข้าไปคลิกแบบหาวันสัมภาษณ์ มีหลังจากนั้นไปอีก 2 อาทิตย์ที่แบบเร็วที่สุด พอเราจะกดหาวันจองคิวนัดสัมภาษณ์อะมันมีปัญหา ของเราก็เด้งออกทำให้เราอะต้องไปทำเรื่อง Account ใหม่อยู่ประมาณ 2-3 วัน เจ้าหน้าที่เขาแก้ให้เราได้แล้วเรากลับมากดว่าวันสัมภาษณ์อะมันเร็วขึ้น จากตอนแรกอะมันต้องอีก 2 อาทิตย์ใช่ปะที่เป็นเร็วสุด แต่กลายเป็นว่าวันสัมภาษณ์ที่เร็วที่สุดอะก็คืออีก 3 วัน เราก็เลยเลือกอีกวันหนึ่งที่เป็นห่างไปอีก 1 อาทิตย์ ก็เท่ากับว่าสัมภาษณ์เร็วขึ้นกลายเป็นรอแค่อาทิตย์เดียว เราเข้าไปดูประมาณตอนกลางคืนนะ ดึกๆหน่อย 4-5 ทุ่มสำหรับใครที่แบบรีบลองเข้าไปเช็คบ่อยๆ ช่วงนี้วีซ่ามันไม่ต้องรอนานเป็นเดือนๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่อนข้างเร็วอยู่ จ่ายเงินเรียบร้อย นัดวันสัมภาษณ์เรียบร้อย next station ปริ้นเอกสารที่จำเป็นค่ะ มาดูว่าของเราอะไรบ้าง เอกสารนะสุดท้ายไม่ได้ใช้เลยสักอย่าง <laughs> แต่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่าใช้อะไรบ้างเนาะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวที่เป็นปริ้นออกมาจาก DS 160 อันนี้ ใบยืนยันนัดหมายวันสัมภาษณ์ มีใบนี้แล้วก็มีใบด้านหลังที่เป็นบาร์โค้ดด้วย บางคนเขาก็จะ print statement แต่ว่าเราอะไม่ได้เอา statement ไป เพราะว่าเราได้ยินว่าเขาไม่ดูเลย เราก็เลยไม่เอาไปเลยความเสี่ยงของเรา <laughs> แต่ก็ไม่ได้ดูนะ ยกเว้นเจ้าของธุรกิจกรณีเนี้ยต้องเอา statement ไปหรือพวกใบเสียภาษีของแต่ละปีอะไปเพื่อเป็นการยืนยันรายได้ เราก็มีเอาใบที่เป็นใบรับรอง อันเนี้ยใบรับรองว่าทำงานที่นี่จริงๆ ก็ไม่ได้ดูอยู่ดี รูปของเราก็จะเป็น1ต่อ1สีขาวพื้นหลังสีขาวอ่ะและสิ่งสุดท้ายที่เราเอาไปคือพาสปอร์ตเล่มเก่าพาสปอร์ตเล่มใหม่ อันนี้เก่า อันนี้ใหม่ เอาไปเลยสองอัน ก็อ่านมาเยอะจะบอกว่าบอกตรงๆว่าอ่านเยอะแล้วก็แบบจิตตกมากฉันจะผ่านไหมไปเที่ยวคนเดียวเดินทางคนเดียว แต่ก็ไปด้วยจิตใจ ฉันไม่ได้ไปเป็นผีน้อย ฉันไม่ใช่ผีน้อย ฉันชอบเที่ยว ฉันจะไปเที่ยวจริง ๆ เตรียมใจไปแบบนั้นทำ mindset แบบนั้นไป แล้ววันจริงก็มาถึง ของเรานัดสัมภาษณ์7:45ตอนวันที่ 21 มีนาเป็นวันศุกร์จำได้ บ้านเราอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว เราใช้วิธีไปด้วยรถ MRT อะค่ะ ไปลงลุมพินี ขึ้นมาทางตึก Q House อะค่ะ ทางออกที่เป็นตึก Q House พอขึ้นมามันจะมีมอไซค์อยู่ เป็นวินมอไซค์ก็บอกเขาไปสถานทูตอเมริกา หรือใครจะไปทาง BTS ก็ได้ BTS ให้ลง BTS เพลินจิต แล้วก็เดินย้อนมาทาง
ทางออก 5
แล้วก็เดินมา ต้องเดินผ่านตลาดก่อน แล้วก็จะมาถึงตัวนี้ เดินมาอย่าไปผิดฝั่งสถานทูตนะ คือสถานทูตที่ใช่อ่ะ จะมีคนอยู่หน้าสถานทูตเยอะๆ ถ้าไปแล้วเงียบๆแสดงว่าใช่ เรามาจากอีกฟากหนึ่งที่เป็นฟากสวนลุม ขับวินแล้วก็ไปกลับรถมาให้เรา มันจะอยู่อีกคนละ side of the road อะอีกข้างหนึ่งของถนน มีคนยืนอออยู่ข้างหน้าเยอะๆอะอันนั้นอะใช่ ไปถึงก่อนแค่แป๊บเดียวเอง ถึงประมาณ7:30นี่แหละ นัดรอบ7:45แต่ไปถึง7:30ไปถึงเขาก็จะมีด่านแรกที่หน้าสถานทูตเลย ไปตรวจพาสปอร์ตเขาก็จะตรวจใบว่าเรามากี่โมง แล้วก็เอาพาสปอร์ตเราให้เขา แล้วเขาก็แปะป้ายมาข้างหลังให้เรา ชื่อเรานามสกุลเรารอบนี้นี้นี้พอเราผ่านด่านแรกแล้วใช่ไหม ที่เขาจะติดป้ายนี้ให้เราอะแล้วก็เดินเข้าไปมันก็จะเป็นด่านสแกน อันนี้จะเข้าไปในตัวตึกแหละ ด่านแรกอะยังอยู่นอกตัวตึกอยู่ตรงหน้าประตู แล้วพอเราเข้าไปก็ฝากของเขาให้รับฝากเฉพาะมือถืออย่างเดียว น่าจะกลัวคนเอาของอิเล็กทรอนิกส์ที่มันดักฟังได้เข้าไป ทุกคนก็be remind นะว่าแบบอย่าเอาของที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้าไป เช่นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เอาไป หูฟังอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เอาไปเหมือนกัน เอาไปแต่มือถืออย่างเดียวแล้วก็เอามือถือนั้นนะฝาก นอกนั้นน่ะที่เหลือในตัวก็เป็นของที่ไม่ใช่เป็นของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ก็จะให้สายมา feel แบบฝากล็อกเกอร์ไว้เป็นเบอร์ แล้วเราก็เดินตามทาง มองที่พื้นเดินออกไป มันจะย้ายจากตึกแรกไปอีกตัวตึกหนึ่ง เดินตามลูกศรสีแดง ลูกศรสีแดงก็คือวีซ่าฝั่งคนที่apply เป็นวีซ่าชั่วคราว จะมีอีกด่านหนึ่งเช็คเอกสารแล้วเขาก็ถามว่ารูปเราที่เราเอามาเป็นรูปที่ถ่ายเกิน 6 เดือนไหม ใช้แค่รูปเดียวเขาก็บอกว่าเดินต่อไปตามทางเลยค่ะ มันก็จะเข้าไปอีกตึกนึงตึกเนี้ยคือตึกจริงที่เขาสัมภาษณ์ ตอนแรกในภาพเราอะคิดไว้น่ากลัวมากแต่เอาจริงก็แบบไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ มันจะเป็นตึกมีช่อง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 เหมือนที่เวลาเราไปซื้อบัตร BTS แล้วเขาก็จะอยู่ข้างในตู้แบบนั้น พวกเราก็ไปต่อแถว เปิดประตูไปซ้ายมือทั้งแถบอาจจะเป็นกงสุลที่คอยสัมภาษณ์อยู่ แล้วก็ส่วนข้างหน้าเราจะเป็นเจ้าหน้าที่ธรรมดา เราก็ไปต่อคิว มองไปทางขวามือมันก็จะมีคิว เจ้าหน้าที่คนไทยเขาก็ถามเล็กน้อย เอาพาสปอร์ตเราไปตึ๊ดตึ๊ดขอวีซ่าครั้งแรกหรือเปล่า หรือเคยได้วีซ่ามาก่อนแล้ว เคยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลไหม จะไปวันไหน จะไปประมาณกี่ week สแกนนิ้วข้อควรระวังก็คือ DS 160 อ่ะ แนะนำให้ submit ก่อนมาถึงประมาณอย่างน้อย 3 วัน เพราะว่ามันเคยมีคน submit มาก่อนมาสัมภาษณ์แค่วันเดียว มันไม่ขึ้นในระบบเลยต้องไปนัดสัมภาษณ์ใหม่ดังนั้นน่ะ แนะนำทุกคนเลยทำอ่ะทำให้มันเรียบร้อยไปเลยทีเดียวอย่าขยุกกระยักกระยุกกระยักแต่ของเรา DS 160 เสร็จเรา submit แล้วเราก็จ่ายเงิน แล้วก็มาจองคิวสัมภาษณ์เลย มันก็แบบเป็นขั้นตอน process ของมัน เอาล่ะ อ่ะ พอเจอด่านคนไทยเสร็จ สแกนนิ้วเสร็จเดินไปตู้ริมสุด เป็นฝรั่งอีกคนนึงให้สแกนนิ้ว ก็มาต่อคิวที่เป็นรอสัมภาษณ์วีซ่า ตอนนั้นมากคือเราอะไปถึงประมาณ7โมงครึ่งประมาณ7โมง45ที่เราแบบสแกนนิ้วอะไรเรียบร้อยแล้ว เออ รอประมาณชั่วโมงหนึ่ง กว่าจะได้สัมภาษณ์อะคือ8โมงครึ่งแรกๆตื่นเต้นตื่นเต้นจนหายตื่นเต้น เพราะว่าระหว่างที่เรารอคิว เราก็จะได้ยินที่อยู่ก่อนหน้าเราเขาสัมภาษณ์ไปด้วย วันนั้นที่เราไปมีแค่สองตู้ที่เปิด ผู้หญิงผิวสีตู้หนึ่งอีกตู้หนึ่งเป็นตู้ที่เป็นคนผมบลอนด์ผู้หญิงผิวสีถัก dreadlock แล้วก็ผู้หญิงผมบลอนด์จะอยู่แบบริมริมสุด เราก็ยืนรอคิว แล้วก็ฟังคนอื่นสัมภาษณ์แถวทั้งแถวก็ได้ยินหมดใครผ่านใครไม่ผ่านก็คือเห็นเลย ถ้าผ่านเขาก็จะหันมายิ้มไม่ได้พาสปอร์ตกลับมา ใครถือพาสปอร์ตกลับมาพร้อมใบขาวก็คือรู้ว่าเออยังไม่ใช่วันของเขา พอใกล้ๆถึงคิวเราก่อนหน้าเราคนนึงแล้วก็เราเขาก็หันมาบอกเราว่า ตู้เนี้ยเขาเคยไปสัมภาษณ์แล้วไม่ผ่านเขาก็เลยจะไม่เข้าเขาก็เลยให้เราอะเข้าไปแทนตู้คนผิวสี แต่ว่าไม่ใช่คนที่ถัก dreadlock ระหว่างนั้นน่ะเราก็ไม่ได้ดูไงเขาคงสลับกันน่ะอายุน้อยกว่าคนเมื่อกี้นิดนึงดูใจดี เข้าไปทักทาย Hey hello good morning เขาก็ยิ้มยิ้มดูใจดียื่นพาสปอร์ตไปให้ตึ้ง ตู้ จะไปแคลิฟอร์เนียหรอ ถามตามที่เรากรอกเข้าไปใน DS เพราะว่าตอนในเรากรอกใน DS เราต้องเขียนอยู่แล้วใช่ไหมว่าเราอะกะจะไปที่ไหน ไปกี่วัน เราก็บอกว่า อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ เขาถามว่าไปทำอะไรที่นั่น แบบมีอะไรที่น่าสนใจที่นั่นหรอ เราก็บอกว่า อ๋อ เราอยากไปดิสนีย์แลนด์ค่ะ เราอะไปดิสนีย์แลนด์ที่ญี่ปุ่นที่เมืองจีนมาแล้ว เราก็เลยอยากไปดิสนีย์ที่อเมริกาครั้งเนี้ยเขาก็ยิ้มยิ้มแล้วเขาก็บอกว่า แล้วเธอจะไปกับใคร เราบอกว่าเราจะไปคนเดียวค่ะ แล้วเราก็นิ่งไปนิดนึงเขาก็ดูแบบคิดคิดอะเออเราก็เลยรีบพูดต่อว่า เออแต่เราเคยเดินทางคนเดียวหลายครั้งแล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเดินทางคนเดียว ซึ่งในความเป็นจริงอะเราก็เคยไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวมาหลายครั้งแล้วจริง ขึ้นเครื่องบินคนเดียวไปเที่ยวคนเดียว เราเขาก็คงเห็นแหละจากในพาสปอร์ตเขาต้องเห็นอยู่แล้วว่าไปเที่ยวไหนมาบ้างจากสแตมป์รวมถึงกับที่เรากรอกเข้าไปใน DS 160 ด้วย ค่ะไปคนเดียวแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราไปคนเดียวค่ะ เคยไปคนเดียวมาประมาณนึงแล้ว ใช้คำว่า few times เขาก็ถามว่า เธอ โสดไหม Are you single? เธอแต่งงานหรือยัง Are you married? เราบอกว่า not yet ยังค่ะ ยังไม่ได้แต่ง I'm single. แล้วมีลูกไหม ไม่มีค่ะ เราก็บอกว่าไม่มีลูกค่ะ single ค่ะ อ๋อ Do you have any family member in the US? เธอมีครอบครัวอยู่ที่อเมริกาหรือเปล่า ไม่มี No, all of my family members are here in Thailand. ก็คือทุกคนในครอบครัวฉันอยู่ที่เมืองไทย ไม่มีใครอยู่ที่ US ค่ะ ถามว่า How long have you been working with ชื่อบริษัทเราถามว่าเธอทำงานที่บริษัทนี้มานานเท่าไหร่แล้ว ตอนแรกอ่ะเราไม่ค่อยมั่นใจไงว่าแบบเขาพูดว่าอะไร เพราะว่าเขาพูดชื่อบริษัทเราผิด เราก็เลยแบบ oh sorry, can you say that again? ตรงตู้ใช่ไหมมีเหมือนลำโพงเล็กๆ ที่แบบเราพูดไปเพื่อเอาเสียงเราเข้าไปหาเขา แล้วเขาพูดออกมาก็แบบเงี่ยหูฟังแบบ sorry, can you say that again? อะไรนะคะ เขาก็พูดใหม่เราก็เลย อ๋อหมายถึงบริษัทตึ๊ดๆเราก็พูดชื่อที่ถูกเพราะตอนแรกเขาพูดชื่อบริษัทเราผิด เราก็เลยงงทำงานที่นี่ที่นี่มากี่ปีแล้วเราก็บอกเขาไป พอพูดเสร็จเขาก็ยิ้มเขาก็บอกว่า congratulations, your visa is approved. เราก็แบบหืมเราก็บอกโอ้ thank you เขาบอก thank you, have a nice day. แค่นี้เลย รู้สึกว่าเร็วมากแล้ววันที่อยู่ในแถวใช่ปะเราดูคนอื่นรู้สึกแบบคนอื่นนานมากแบบถามแล้วถามอีกถามแล้วก็แบบมีช่วง dead air เงียบเหมือนเขาก็คิดแล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วเขาก็ถามอีกบางคนก็ผ่านบางคนก็ไม่ผ่านแต่เราอะรู้สึกว่าตัวเองเร็วมากอะแบบน่าจะประมาณหนึ่งก็คือเรื่องถามว่าจะไปตึ๊ดๆใช่ไหม มีอะไรดีที่เมืองนี้ จะไปกับใคร โสดหรือแต่งงานแล้ว มีลูกหรือยัง แล้วก็มีครอบครัวสมาชิกครอบครัวอยู่ที่อเมริกาไหม ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว7เท่านั้นเลย แล้วก็จริง congratulations สรุปรวมแล้วเราใช้เวลาในสถานทูตประมาณชั่วโมงหนึ่งใครที่คิดว่าเร็วก็อาจจะต้องเผื่อเวลาเนาะ ตอนแรกเราคิดว่าจะเร็วกว่านี้ แต่ว่ามันนานตรงคิวสัมภาษณ์อะเป็นเพราะว่าเขาเปิดช่องน้อยแหละ มันมีแค่สองช่องเอง มันก็เลยนาน พาสปอร์ตกับเขาแล้ว แล้วก็รูปถ่ายหนึ่งใบที่ติดตรงนี้ก็ให้เขาไป สุดท้ายเขาก็บอกว่ารอรับที่บ้านค่ะว่าเราบอกเราสัมภาษณ์ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่มั่นใจอะเป็นภาษาไทยก็ได้ จะได้ไม่สื่อสารผิดพลาด เราคิดว่าจะภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยอะมันไม่เกี่ยวกัน กลับไปเช็ค status มันก็ขึ้นว่า approve วันแรกมันขึ้น approve พอวันถัดไปมันติดเสาร์อาทิตย์ พอวันจันทร์มันขึ้น issue แล้ววันอังคารอ่ะ ก็ ได้เลย มาส่งที่บ้านเรียบร้อยดีจุยมาก ก็ได้ 10 ปีนะคะ ใครที่ทำจ่ายค่าวีซ่า 6,600 บาท 185 ดอลลาร์ แต่ได้ 10 ปีก็คิดว่าคุ้มอยู่ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์เมนไว้ได้เลย เดี๋ยวเราช่วยตอบ Anyone have any questions, you can ask me if you wanna do the visa interview in Thailand.
I heard that there's some foreigner that come to BKK to have an interview with the US. So if any of you have any questions, please let me know. Please let me know. I'm very happy to help you guys. อ๋อ มาแชร์เคสแล้วกัน คือเราเคยได้ยินว่าแบบบางคนที่เป็นคนทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะยากนิดนึง ให้เตรียมเอกสารไปให้แน่นๆหน่อย รายได้ของเรา ใบเสียภาษี มันอาจจะจำเป็น คนทำงานประจำมันน่าจะไม่ได้ require ขนาดนั้นนะแต่ว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว มันก็ควรจะมี ถ้าเป็นคนที่จ้างคนอื่นกรอกที่เขากรอกใน DS 160อ่ะเขาไม่รู้ไงว่ากรอกอะไรบ้างทำให้ตอนสัมภาษณ์มันอาจจะพูดไม่ตรง ตอนสัมภาษณ์เขาถามทุกอย่าง based on ที่เรากรอกไปอ่ะ ดังนั้น แนะนำให้รู้ด้วยนะว่าเขากรอกอะไรให้คุณบ้างในนั้น เพื่อที่ว่าวันสัมภาษณ์มันจะได้ตรงกัน แล้วก็จะได้recheck ด้วยแหละว่าข้อมูลที่กรอกอ่ะมันถูกต้องหรือเปล่า อย่าตื่นเต้น เข้าใจได้อะคนมันกลัว เราก็กลัวได้ยินคนขู่มาเยอะ เป็นผู้หญิงอายุไม่มาก ไปเที่ยวคนเดียวผ่านยาก แต่เราก็พิสูจน์มาให้แล้ว เราก็ผ่าน บางคนอย่าบอกว่าไปดิสนีย์แลนด์จะไม่ผ่าน ก็จะไปจริงๆดิสนีย์แลนด์ก็บอกว่าเราจะไปก็ผ่าน อยากให้ทุกคนมั่นใจเข้าไว้ ไม่ใช่ผีน้อยจริง ๆ แบบตั้งใจไปเที่ยวจริง ๆ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ถ้าเกิดสมมุติใครที่กำลังเตรียมตัวจะสัมภาษณ์ สามารถถามได้เรายินดีมาก ๆ ที่จะช่วยเหลือ เพราะว่าเราก็ทำทั้งหมดด้วยตัวเองคนเดียว คือหาอ่านตามกระทู้หรือตาม Facebook ก็ขอบคุณกลุ่ม Facebook มาด้วยในที่นี้ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพิ่งทำช่องใหม่แต่คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับทุกคน ก็เลยมาอัดคลิปอาจจะทำยังไม่เก่ง แต่ยังไงก็ฝาก support ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย